จั่วราดหน้าองค์พระนครปฐมนะครับ เจ้าเก่าขายมานานมากนะฮะร้านนี้นะครับ ตอนนี้มาอยู่ด้านนอกเนาะองค์พระนครปฐมนะฮะนะครับ เป็นราดหน้าสูตรนครปฐมนะใส่ลูกชิ้นนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นตัวชูโรงเลยนะอันนี้ เขาเรียกว่า อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับคุณแม่
อ๋อเครื่องผัดราดหน้าจ้ะ
เครื่องเครื่องผัดราดหน้า
เป็นพวกกระเทียมพริกเต้าเจี้ยว
กระเทียมพริกเต้าเจี้ยวนะเป็นสูตรของทางร้านนะครับจั่วราดหน้านะนี่โน่น่าเป็นเฮียจั่วละนะคนโน้น นี่ครับวันนี้ตักเองเลย ปกติก็จะปรุงนะ อันนี้คุณพ่อหรือเปล่า <laughs> คุณพ่ออ๋อคุณพ่อมาเองเลยวันนี้โอ้โหสวัสดีครับนี่ครับ
ใช่ครับ
คุณพ่อนี่สูตรดั้งเดิมนะตกทอดมาสู่รุ่นลูกนี่รุ่นลูก รุ่นพ่อนี่คุณแม่ อ่า ขายดีมากนะครับ ในงานองค์พระนครปฐมนะ แต่อยู่ด้านนอกนะโดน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 อ่าให้ออกมาอยู่ด้านนอกนะ เนื่องจากว่าด้านในจะให้อ่าคนที่เขาไม่เคยมาเข้าไปขายกันนะครับนี่ แต่ว่าตรงนี้ก็ดีนะครับ ไม่มีเสียงเพลงเจียวจ้าวนะ ทำให้อ่าทุกคนได้ดูนะครับบรรยากาศในการทำแบบสดๆตรงนี้เลย ร้านอร่อยร้านเด็ดร้านดังนะมันจะเกลอะนิดนึงนะไม่ใช่ว่าแต่มันจะเกลอะนิดนึงไม่ใช่ว่าโอ้โหร้านคุณแบบไม่มีรอยหกรอยอะไรเลยนะฮะมันไม่ใช่นะครับแล้วร้านแบบร้านที่ขายดีจริงๆมันจะต้องแบบเกลอะต้องเลอะแบบนี้นะนี่ครับ ดูบรรยากาศนะครับ นี่ คุณแม่ตักเส้นเองเลยนะ จะมีเส้นใหญ่มีเส้นเล็ก นะครับ แล้วก็มีลูกชิ้นนี่เขาไม่ได้เอาแบบธรรมดานะเขาเอาเป็นเข่งนะสำหรับอ่า คะน้านะคะน้ามาเป็นเข่งเลยนะครับ เออ ตอนนี้ก็ขายอยู่ที่ธรรมดาสี่สิบใช่ไหมสี่สิบบาท สี่สิบบาทห้าสิบบาทนะครับ นี่ นี่ดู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 คุณพ่อดูคุณพ่อดูนี่ ขนาดท่านอายุเยอะแล้วแบบธรรมะทแมงนะนี่ เป็นสูตรดั้งเดิมเลยนะมาจากท่านเลยนี่นี่นี่ ว้าว <laughs> นี่ของแท้ต้องไฟลุก ของแท้ต้องไฟลุกแบบนี้ ไฟไฟ ตอนนี้เราอยู่ที่อ่า องค์พระนครปฐมด้านนอกนะครับ อยู่ที่ร้านจั่วราดหน้านะครับ นี่ครับบรรยากาศสนุกสนานเลยตอนนี้นะ อ่ากำลังง่วนกันอยู่นะครับกำลังกำลังผัดกำลังทำกำลังปรุงนะ นี่ เนี่ยต้องใช้ไฟแรงมากนะ นี่ครับไม่รู้จะ คุณดูแก๊สก่อนนะคุณดูแก๊สก่อนหนึ่งสองสามสี่เนี่ยสี่ถังเนี่ยคุณคิดดูว่าจะจะใช้ไฟเยอะขนาดไหนนะแก๊ส ถังใหญ่สุดนะไซส์ใหญ่สุดสี่ถังนะสำหรับร้านจั่วร้านหน้านะ นี่อันนี้คือสูตรของเขาเขาจะใส่อ่าคะน้าเข้าไปนะคะน้าเข้าไปเดี๋ยวสักพักจะจะตีแป้ง จะตีแป้งให้มันให้มันเอ่อเป็นเหนียวเหนียวนะ นี่ครับ อันนี้เป็นสูตรผสมของเขานะ นะครับ จั่วราดหน้านะครับนี่มาดูว่า โอ้เขาจะลวกเสร็จแล้วเขาจะเอาออกเอาออกไปนะ มันจะมีกลิ่นหอมนะเนี่ย ลวกเสร็จแล้วก็จะออกไปใส่พักไว้นี่แบบนี้นะครับ นี่ทำไปพักไว้ สวัสดีครับเฮีย <laughs> นี่ครับ เฮียจั่วเฮียจั่วนะเฮียจั่ว นี่ จานนี้ห้าสิบบาทใช่ไหม สี่สิบบาทเริ่มต้นที่สี่สิบบาท อ่าพิเศษห้าสิบ อันที่ตักๆนี่คือสี่สิบ เส้นเล็กเส้นใหญ่ราคาเดียวกัน นี่ตักปาบนี่ โอ้โห เยอะมาก
ค่าน้ำหนึ่งถุงด้วย
นี่ พอไฟ ลุกได้ที่เดือดเดือดแล้วก็ใส่หมูเข้าไปนะครับใส่กันไปแบบนี้เลยนะครับ นี่แบบฉบับ the ori the original นะครับทำกันอย่างนี้นะนครปฐมนะ จะเป็นสูตรลูกชิ้นแล้วก็หมูหมูหมักนะครับ แล้วก็จะมี ผักคะน้านะ แล้วก็จะปรุงกันตรงนี้เลยนะครับปรุงกันหน้าร้านตรงนี้นะครับ แล้วก็เสิร์ฟกันตรงนี้เลยนะนี่ครับ ใครที่ไม่เคยกินนะราดหน้านครปฐมอาจจะไม่เหมือนที่อื่นนะครับลองมาชิมดูนะเพราะว่าสูตรของเขาจะเป็นสูตรเด็ดเคล็ดลับของทางร้านเลยนะ เนี่ยดูดิ โอ้โหทำกันไม่ทันเลยนะนี่ลูกชิ้น เนี่ยดูดูดู โอ้โห สี่สิบบาทเท่านั้นเอง นะครับ ก็คนที่เข้ามาชมคลิปนะฮะในเพจนะครับ อ่า Street Food Bangkok Thailand นะครับแล้วก็ YouTube นะครับ SunitJo Travel นะฮะยังไงก็ อ่ากรุณานะครับขอความกรุณานิดนึงเข้าไปกด Subscribe นะครับแล้วกด อ่ากดไลค์เพจให้ด้วยนะครับเพื่อ เป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปนะครับนี่ฮะก็จะมีร้านไหนร้านเด็ดๆก็จะ นำเสนอให้กับ คุณผู้ชมได้ชมกันผ่านหน้าจอมือถือหรือว่าจอทีวีที่บ้านเลยนะครับนี่เลย โอ้โห มันไม่ได้มันไม่ได้เห็นง่ายๆนะบรรยากาศแบบนี้นะนะครับนอกจากว่าเป็นวันงานวันเอ่อ หนึ่งปีไม่หนึ่งครั้งนะครับงานองค์พระปฐมเจดีย์นะจะเป็นช่วงเดือนพฤศจิกายนนะของทุกปีนะครับ ก็จะมีการจัดงานอย่างนี้แล้วก็ร้านร้านค้าที่เคยขายขายอยู่หน้าองค์พระเนี่ยจะย้ายมาอยู่ด้านนอกโซนด้านนอกหมดเลยนะ เนี่ยโซนด้านนอกก็คือเนี่ยเนี่ยเนี่ยโซนเนี่ยเนี่ย อันนี้เขาเรียกอะไรแม่สีอะไรทั้งนี้ร้านทองร้านทองเนี่ยคือรถก็ติดอย่างนี้แล้วคนก็เดินเดินเลาะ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 ไปอย่างเงี้ยไปหาอ่าร้านนั้นร้านนี้กินนะครับ ก็คืออยู่ด้านนอกริมถนนตรงนี้นะ นี่มาดูคุณพ่อ ดูคุณพ่อทำนะ เออเขาจะเอาฟองออกก่อน เอาฟองออกก่อนนะครับ อันนี้คือสูตรเด็ดเคล็ดลับคืออยู่ตรงนี้เลยตัวตัวหลักตัวชูโรงเลย ถ้าผ่านจากตรงนี้ไปเนี่ยถ้าตรงนี้ ไม่อร่อยไม่อะไรเนี่ยก็คือ ไม่ได้เลยนะมันต้องผ่านขั้นตอนนี้อันแรกเลยเนี่ยเนี่ยใส่แป้งเข้าไปแล้ว นะครับเพื่อจะทำให้มันเอ่อมีความเหนียวหนืดนะ เนี่ยครับ เนี่ยโอ้ ดูดิหกหกหกอันนี้เลยนะ บางทีก็เนี่ยมันจะหกขอบขอบกระทะนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเราไม่ได้เอามามามาทานอยู่แล้วตรงนี้แต่ที่กินเนี่ยคืออยู่ในกระทะนั้นเลยนะ นี่ครับ เขาเรียกว่ากระทะจีนกระทะอะไรเนาะเนี่ยเสร็จแล้วดูดิโอ้โหดู อ่าแล้วก็มาพักไว้ตรงนี้อ่ามาพักไว้นะ เนี่ย คุณคิดดูเลยว่าไอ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 ขนาดเนี้ยจะได้กี่จานนะ มันเยอะมากนะเนี่ยดูดิ เยอะมากนะครับ นี่เสร็จแล้วก็จะผัดต่อเลยตรงนี้ เนี่ยอันนี้คือตัวตัวเครื่องปรุงหลักเลยของของราดหน้าจ้วราดหน้านะ ตัวเนี้ย นี่ ผัดกันทีเป็นกระทะกระทะใหญ่ๆอย่างนี้เลย นี่ครับ ราดหน้าราดหน้าโอ้โหถ้าใครกินหมดกะละมังนี่ผมว่า ท้องแตกตายแน่ <laughs> กะละมังใหญ่มากดูเลย จั่วราดหน้านะครับ นี่ อ่ามาดู ระหว่างนี้ระหว่างรอการปรุงเรามาดูการตักก่อน นี่ครับ
อะไรสองคืออะไร ใหญ่สอง ใหญ่สองจาน
อ่าตอนนี้เต้าช่วงเต้าเจี้ยวกระเทียมกำลังแตกตัวนะครับ ในน้ำมันร้อนๆแบบนี้ กระทะเดือดแบบนี้นะครับอุณหภูมิสูงมากนะครับอย่าเข้าใกล้นะครับขอแนะนำว่าอย่าเข้าใกล้เพราะว่า จะทำให้ผิวหนังท่านพองได้นะครับ นี่ครับ โอ้ยืนถ่ายตรงนี้ได้กลิ่นหอมมากนี่ใส่น้ำซุปเข้าไปป้าบนี่ ดูไฟแล้วก่อน ดูไฟแล้วก่อนเอ้ย โอ้โห โอ้โหใส่น้ำซุปไปไฟจะลุกพรึบเลยนะ นี่ครับเป็นน้ำซุปอ่ะไม่ใช่น้ำเปล่าเป็นน้ำซุปนะนะครับ นี่แล้วก็ใส่เครื่องปรุงรสเข้าไปนะครับ โอ้วันนี้ ไม่รู้ใครมีโอกาสได้เห็นคุณพ่อเลยฮะมาในงาน องค์พระปฐมเจดีย์พร้อมกับคุณแม่นะครับแล้วก็เฮียจั่วนะเมื่อกี้ นะครับนี่เป็นเป็นครั้งแรกนะ ของผมเหมือนกันนะครับนี่ ดูดิ โอ้โห ยาวๆเลยนะขายกันตั้งแต่นี่ยันเที่ยงคืนนะเนี่ยดูดิ โอ้โหใส่เข้าไปอย่างนี้เลย เนี่ยเขาจะเอาไปลวก เอาไปวนๆไปลวกๆนะครับใน ในกระทะร้อนๆนะ เพื่อเป็นการเอ่อเบิร์นให้เป็นสีเขียวๆนะ ไม่ไม่ไม่ถึงขนาดว่าให้มัน เอ่อนุ่มอะไรขนาดนั้นนะ เนี่ยครับบรรยากาศกำลังคึกคักเลยตอนนี้นะทั้งคนทำทั้งคนตักนะ ครับ มุมนี้เป็นมุมที่ดีนะมุมกล้องดีมากตรงนี้นะครับ ก็ พอดีเคยมาถ่ายแล้วนะครับ เอ่อเฮียเขาก็ ให้ถ่ายได้เต็มที่นะครับเป็นการโปรโมททางร้านด้วยนะนี่ครับ นี่เสร็จแล้วก็มาใส่ตรงนี้พักไว้นะอ่าเอากระชอนกระชอนตัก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  แล้วก็เขย่าเขย่าน้ำซุปออกแล้วก็ตักไว้ตรงนี้อ่า เพื่อเพื่อรอออเดอร์ลูกค้าสั่งแล้วก็จะตักใส่จานแล้วก็ ใส่เส้นใส่เส้นตรงนี้เส้นเล็กเส้นใหญ่แล้วก็เอาน้ำราดแบบนี้อ่าน้ำราดนะครับ นี่แล้วก็จะทำ ต่อไปเลยนะสำหรับ
สั่งได้เลยค่ะข้างในว่างนะคะ
เอ่อ น้ำราดหน้านะ เนี่ยเราต้องอยู่ประมาณนี้ครับเนื่องจากว่าไฟแรงมาก เดี๋ยวเวลาเขาใส่ นี่ครับโอ้โหเทเอาเทเอาเลยล้นแล้วล้นแล้ว ล้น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  นี่ครับดู
เอา เอาใหญ่ราดหน้าพิเศษ แล้วก็ใหญ่ผัดซีอิ๊วพิเศษอย่างละถุง
อ่า
ธรรมดาได้ไหมคะ
ลูกค้าก็มาสั่งอยู่หน้าร้านนะ ขายกันมันมากครับ ลูกค้าเต็ม นี่อันนี้เส้นเขาจะคั่ว เบิร์นในกระทะร้อนๆมันจะมีกลิ่นหอมกระทะจีนนะ กระทะร้อนนะครับ เอ่อแล้วก็เบิร์น ด้วยน้ำมันนะ มีทั้งเส้นเล็กเส้นใหญ่นะครับ นี่เติมเติมเนี่ย คุณพ่อแข็งแรงมากนะอายุท่านน่าจะ หลักเจ็ดหลักแปดเข้ามาแล้วนะผมว่านะ แต่ว่าแข็งแรงมาก เนี่ย นี่หมูมาอีกแล้ว อันนี้ไก่อันนี้หมูนะไก่หมักหมูหมักนะ เขาจะไม่มีเนื้อนะครับ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวพอเดือดได้ที่แล้วมาดูเขาจะใส่แป้งนะครับ ใส่แป้งให้มันเหนียวหนืดนะ เป็นราดหน้าทันทีนะครับ ต้องรอให้น้ำตรงนั้นเดือดก่อนนะ อ่าให้ดูมุมกว้างๆนะครับให้เห็นทั้งร้านเลยนะอ่า นี่ครับเดี๋ยวจะเริ่มตักฟองออกนะนี่ตักฟองออกไปทางโน้น ให้จะเหลือแต่น้ำซุปนะ ฟองขาวๆเอาออกหมดเลย มันจะมีถังรองอยู่ด้านล่างนะตรงนี้นะครับที่เก็บน้ำซุปที่เขาทิ้งนะ ไม่ไม่ไม่เลอะถนนนะครับ นี่ใส่เข้าไปแล้ว เอ่อเขาเรียกว่าแป้งนะครับ อันนี้เขาเรียกแป้งอะไรแม่สีขาวเนี่ยแป้งอะไรครับ
แป้งมันสำปะหลัง
แป้งมันสำปะหลังนะครับ อ่าทำให้มันให้มันหนืดให้มันเหนียวนะ อ่ะเสร็จแล้วโอ้โหโน่ยกไปโน่นแล้ว พอเสร็จปั๊บก็จะไปใส่ตรงโน้นทันทีนะแล้วก็ โอ้โห นี่มาอีกแล้ว วนกันอยู่อย่างนี้นะฮะ สุดยอดเลยครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับชั่วราดหน้านครปฐมครับ สวัสดีครับ